เริ่มค่ะ
สวัสดีค่ะ วันเดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีค่ะพบกับรายการปังปัวทั่ว Krabyai วันนี้เราอยู่ที่ ดงมะเขือค่ะ
ต้นมะเขือเปราะมีถิ่นกำเนิดในประเทศอินเดีย จัดเป็นไม้พุ่มที่มีความสูงของต้นประมาณ สองถึงสี่ ฟุต มีอายุได้หลายฤดูกาล ใบมะเขือเปราะมีขนาดใหญ่ ออกเรียงตัวแบบสลับ ดอกมะเขือเปราะออกดอกเดี่ยว ดอกมีขนาดใหญ่เป็นสีม่วงหรือสีขาว ผลมะเขือเปราะมีลักษณะผลมีรูปร่างกลม แบนหรือรูปไข่ ผลเป็นสีขาวอมเขียว ขั้นแรกเตรียมภาชนะสำหรับการเพาะ จากนั้นผสมดินและปุ๋ยคอกลงในภาชนะเพาะ นำเศษไม้เล็กๆ หรือมือของเรากดลงไปในดิน หลังจากนั้นนำเมล็ดของมะเขือเปราะใส่ลงไป เมื่อหยอดเมล็ดใส่ภาชนะที่เพาะสำเร็จ นำดินมากลบให้เรียบร้อย หลังจากเพาะได้ เจ็ดถึงสิบ วัน มะเขือจะเริ่มเจริญเติบโต การรับประทานมะเขือเป็นประจำจะช่วยต้านมะเร็ง บำรุงหัวใจ ลดความดันโลหิต ช่วยบรรเทาอาการของโรคเบาหวาน
เก็บทุกวันเลยเหรอคะ
ใช่ ไม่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 สองวัน เว้นสองวันค่ะ สองวันเราเก็บทีนึง
อ๋อ
แต่จริงๆเราก็จะเก็บตอนเช้าไม่ไม่ต้องเย็นประมาณบ่ายๆเย็นๆน่ะ เราต้องเก็บบ่ายมันจะได้ร้อนหน่อย
อืม
ราคามะเขือในปัจจุบันอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด บาท ต่อกิโลกรัม การปลูกมะเขือมีหนอนเจาะผลมารบกวนบ้าง แต่ก็ไม่มากนัก แก้ปัญหาโดยการฉีดพ่นน้ำส้มควันไม้ และเด็ดผลที่หนอนเจาะทิ้ง เพื่อต้นพืชจะได้ไม่ต้องส่งอาหารไปเลี้ยงผลที่เสีย